ศาสนพิธี ตอน วิธีการจุดธูปเทียน ศาสนพิธีคือพิธีกรรมทางศาสนา เป็นวิธีปฏิบัติที่เกี่ยวกับศาสนา ที่เป็นแบบแผนซึ่งชาวพุทธปฏิบัติสืบทอดกันมา ในที่นี้จะขอนำเสนอศาสนพิธีอันประกอบด้วย หนึ่ง การจุดธูปเทียน การจุดธูปเทียนในงานพิธีนั้น เป็นการเริ่มต้นของการประกอบพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนา ผู้จุดธูปเทียนอาจจะเป็นประธานในพิธี หรือเป็นเจ้าภาพในงานพิธี การจุดธูปเทียนมีระเบียบปฏิบัติคือ จะเริ่มจุดเทียนทางขวามือของพระพุทธรูปก่อน แล้วจึงจุดเล่มทางซ้ายมือ หลังจากนั้นจึงจุดธูปทางขวามือของพระพุทธรูปไปทางซ้าย เสร็จแล้วจึงนั่งคุกเข่าก้มลงกราบด้วยเบญจางคประดิษฐ์สามครั้ง